สวัสดีครับคุณผู้ชมยินด,ด,ดีต้อนรับสู่ช n e l ลีเกมสต t ดิโอ,โอครับผมและในวันนี้เราอยู่เกมยูริออนไลน์ในหมด3วิ vs สามกันนะครับวันนี้ผมอาจจะแบบแปลกแปล,แปลเลยนะด้วยความที่ผมใช้แบบหูฟังตัวใหม่นะไม้ตัวใหม่มันก็เลยแบบเสียงอาจจะแปลกแปลกไปหน่อยนะครับโอเคโหมเปิดกล่องเลยนะแต่ผมรู้สึกแบบเสี่ยงไปคุ้นจริงอนะ่เนี่ย n คาาคาร o n น t ตห s t โอเค o ารกร้ง c มบู r ณ์ใหม่การก่อ i งต o ว t ลือตโอเคครับขึ้นไปบนเนินนี่น่ก็ยังโอเคอยู่นะอีกน้อยแล้วกเปิดเนินนี้ไว้ก่อนครับห โอ้เขามาเก็บแร่ตรงข้างหน้าก่อนเลยนะป้องกันเห็นไม่คาดฝันในอนาคตนะครับพี่จีบอกควรสร้างขึ้นไปด้านบนหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้แบบต่อฐานแร่ตรงนี้ได้นั่นแหละครับโอ้ยทำไมเขอสร้างคนบินแล้วอะ่ะเอ้ยคนคนบินอะไรคนไฟฟ้า composite โอ้ของเพื่อนของเพื่อนมราไม่เก็บไม่เก็บเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดผมอุตส่าห์ไม่เก็บนะ ไปครับพ่อเพื่อนเพื่อนจเก็บแร่นี่ก่อนป่ะโอเพื่อนเราบุกแล้วหรอ แต่ผมยังไม่อยากรถถังแบบไปเสริมเลยอะ่ะเฮ้เขาเล่นยูริรีบาลานกันเหรอครับเนี่ยทำไมมันเฮ้แล้วท,ทำไมหมาตัวน,นี้ผมเก็บกล่องไม่ได้อะ่ะ Unit ready, comrade. Cannot deploy here. Building. Unit ready. Making Russia's structure sold. Unit ready. New rally. Yeah, buff, runner. Unit ready. Unit ready. New construction options. Oh, có mấy cái tông của mẹ, nên là. <Unit> ready. ผมอยากบุกแล้วอะแต่กลัวเพื่อนนี่นะแต่ผมกลัวเข้าไปเจออะไรเนี่ยเกอไพร์ <Construction. S 2> ยอย่างไอ้พวกนี้ครับ Unit ready. โอ um. er, like ้โอ้โอ้โอ้เราเข้าได้ไหมอ่ะกลัวแบบเข้าไปเจอเบนฟอร์เทสยี่สิบพันอะไรอย่างเงี้ยครับกลับมาก่อนเพื่อน โอ้โหรถคันนี้ผมไปก่อนโอเคครับเพื่อนจะบุกล่างผมเอาคีลอไปล่างด้วยนะ ให้ผมสร้างไปมุมมาเพิ่มสักตัวแล้วกันไม่ไหวละเอาหมาเก็บกล่องอย่างนี้มันอันนี้ครับมันโลมาทับกันนะนะเอาไปดูนอยดิ Oh yeah. Air Unit ready. Unit lost. Building Soviet depending on everyone. Let's on the attack. We've got the big gun. Unit ready. On hold. Let's discover the area. Oh minor and อืมมันไปก็ต้องไปให้สุดป่ะ Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Unit lost. All minor under attack. Unit lost. All minor under attack. Unit ready. Yep. Unit lost. Unit ready. โดนดิโอเคครับมันยังสวยโลนอยู่นะ ผมอยากบุกเข้าอีกรอบอ่ะอ๋อเพื่อนบุกแล้วเพื่อนบุกแล้วเราต้องไปตามดิใช่ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด um ี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแค่ผมแค่จะวิ่งวิ่งเลาะนี่ไปป่าละมอะพุทธาแค่อยากจะวิ่งข้ามแบบป่าละมอะพุทาไปเฉยครับ แต่เขาน่าจะเสียไปเยอะอยู่น้ตะกีโอเคมาเหมือนเดิมเลยน้องต้องเป็นพึ่งเามุมบริการน้องม่มุมเหมือนเดิมครับ้เพื่อนเราบอกว่หรอ เพื่อนอย่าวิ่งเข้าไปมายูมันเยอะมากอืมเอา เอามายิงใส่พี่ก็โดนดิน้องอย่างเงี้ยเออผมว่าคีล็อกน่าจะไหวไปอย่างงี้เออหน้าหน้าจุ่มกล่องดิเพื่อนเออหน้าจุมาาจ่มกล่อง Unit Moving. miners attack. ready. All under แต่ผมว่าเราบุกได้นะอย่างเงี้ยน่าจะชนะอยู่ครับอย่างเงี้ยโอ้ยเดี๋ยวดูโอ้ลูกพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่น่าจะกองกำลังสุดท้ายไปอย่างเงี้ยผมตัดทางหนีเขาเลยครับ มันคุ้มเหรอเพื่อนที่เอากองร้อทั้งหมดมาเสียตรงเนี้ยฐานผมพังจริงแต่ว่า

ไหวอ๋อแล้วถังแค่นี้เแบะเบ๊ะถามแค่นี้ครับแล้วถังแค่นี้ไหวอ๋อโอ้ยแต่ไม่มุมไม่แน่ไม่มุมไม่แน่ไมมุมไม่แน่นแนอ๋อชำระแค้นเลยเธอะปิกี้โอเคครับ Unit ready. Unit lost. Unit lost. Unit ready. Okay, cut. Long for the other. Unit ready. Unit lost. All miner under attack. Unit ready. Unit lost. Put these work. This is Unit ready. Now you see me, soon you won't. Our base is under attack. Unit lost. <laughs> Unit ready. Unit lost. Conscript reporting. Da. Training.

ไม่เป็นไรนะผมมีฐานรถถัาางซ่อนไว้ทัางหลีกฐานหนึ่งอนะโอ้โหได้สามบ้างละคุ่มดีจริง โอเคครับผมไม่มีอะไรเสียละสีชมพูนี่เพื่อนเราใช่ไหมโอเคนี่เราโตได้แล้วครับโอเคไปฟุ๊กมอข้าวมอแกง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อ<ๆ>บวกบวกได้เวลาเอารถแม่มายิงครับเขา,าก็เล่นได้<ๆ>ดีนะจีแล้วบนนี่จีแล้วครับ อนะโอเคเพื่อนสู้นะเฮ้ยสีเขียวเหรอโอ้ยกี้ข้าเขาขไม่พิมพบอกผมไม่รู้นะว่าโดนคนบินจิ้วอ,อยู่อะคือตอนนี้ผมฟังใหม่ที่ผมซื้อมามันเหมือนมันไม่ได้ชินเสียงในเกมเลยผมอาจจะต้องปรับขึ้นหน่อยนะโอ้ออญญทับิจีละ อันนี้ผมต้องให้เพื่อนขึ้นไปเอานะหรือไม่ก็ผมต้องเอารถรถแร่เนี่ยโอ้ยรถแร่ผมติดยศละโอเคครับจีจีครับผม